มีเรื่องราวดีๆมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะหนุ่มหล่อมีนามว่า ที เค กำลังขี่คาวาซากิสุดเท่ หกร้อยห้าสิบ ซีซี บอกว่าวันนี้อากาศดีดีอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์ชิลๆในกรุงเทพมหานครแต่แล้วพอเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันอยากจะเติมน้ำมันซะหน่อยอาจารย์กลับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดว่าจะเกิดขึ้นบางอย่างเกิดขึ้นกับมอเตอร์ไซค์ของเขาอุ้ยยาเปิดยังไงก็เปิดไม่ออกสรุปเปิดฝาถังน้ำมันไม่ได้เขาบอกว่าทุกๆคนเนี่ยพยายามที่จะเข้ามาช่วยคนในปั๊มเข้ามาช่วยดูกันหมดเลยทุกๆคนพยายามจะหาอุปกรณ์มาช่วยเปิดโอ้โหตอนแรกแบบว่านำรถไปจอดตรงหน้าแท่นเติมน้ำมันแล้วนะแต่ว่าเปิดไม่ได้สักทีก็เลยต้องย้ายมาจอดที่ข้างๆพนักงานทุกคนภายในปั๊มนะคะช่วยกันอย่างเต็มที่เลยโอ้โหเห็นแล้วแบบว่าหลังจากนั้นเขาบอกว่ามีคนนำน้ำมันมาลองใส่เพื่อให้ขันที่เปิดน้ำมันเนี่ยง่ายมากขึ้นแต่ว่าก็ยังคงเปิดไม่ได้อยู่ดีมารุมกันสามคนแล้วนะก็ยังคงเปิดไม่ได้และท้ายที่สุดค่ะโอ้โหเปิดได้แล้วฝาถังน้ำมันฝรั่งคนนี้ดีใจจนยกมือไหว้เลยนะคะโอ้โหแล้วก็มีคนมารอเชียร์ข้างๆหลังจากนั้นเขาบอกว่าสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เพราะว่ากุญแจเนี่ยมันเบี้ยวไปแล้วไอ้ยา หลังจากนั้นก็ยิ่งมีเรื่องราวที่แสนประทับใจพอฝรั่งคนนี้บอกว่ามีพี่สาวใจดีพาไปทำกุญแจใหม่โอ้โหดูซีน่ารักจริงๆบอกว่าเธอใจดีมากๆแถมยังรอเป็นเพื่อนจนทำกุญแจเสร็จด้วยนะหลังจากนั้นทำกุญแจเสร็จแล้วก็พากลับไปที่ปั๊มน้ำมันค่ะโอ้โหดูสิถ่ายวิวตลอดทางหลังจากได้กุญแจใหม่ก็บอกว่าโอ้เรามาลองกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าว่าจะไขได้ไหมไขไปไขมาบอกไขไม่ได้จนมีพนักงานอีกคนหนึ่งมาช่วยไขให้สุดท้ายก็สตาร์ทติดจนได้ค่ะแล้วก็ลอง test มอเตอร์ไซค์ให้ด้วยนะขับวนหนึ่งรอบหนุ่มหล่อทีเคบอกว่าซาบซึ้งใจจริงๆสำหรับความช่วยเหลือจากทุกๆคนโดยเขาได้บรรยายเอาไว้นะคะว่าคนไทยมักจะช่วยเหลือแล้วก็ใจดีอย่างไม่น่าเชื่อทำให้ทุกๆสถานการณ์เนี่ยง่ายขึ้นด้วยความเอื้ออาทรและสนับสนุนของคนไทยฉันรู้สึกซาบซึ้งจริงๆตอนนี้ฉันกลายเป็นแฟนคลับปั๊มน้ำมันในกรุงเทพไปแล้วนะพร้อมกับใส่แฮชแท็กบางจากให้ด้วยนะคะโดยมีหลายคนเลยค่ะเข้ามาร่วมคอมเมนต์นะคะทาด้าบอกว่าถ้าช้าอีกนิดเดียวเปิดไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวกู้ภัยจะมาช่วยอีกสามคันเลยเครื่องมือตัดพร้อมแบบว่าไทยแท้เนี่ยจะมาช่วยเลยนะเรียกว่างานเล็กๆนิดเดียวก็กลายเป็นงานใหญ่ดีไม่ดีเนี่ยมีนักข่าวมาอีกเป็นกองทัพบางคนมาคอมเมนต์บอกว่าเคยรถดับเส้นเพชรบุรีตอนห้าโมงเย็นกู้ภัยขับมอไซค์มาเจอหนึ่งคันสักพักเรียกพวกมามีวินมอไซค์มาช่วยอีกสักพักมีตำรวจตามมาอีกรวมเกือบสิบคนภายในเวลาไม่กี่นาทีรู้สึกว่าอุ่นใจมากๆเลยที่ได้อยู่ในเมืองไทยแล้วก็ถ้าเกิดมีทุกๆเหตุการณ์นะสักพักจะมีการตั้งเต็นท์กองอำนวยการชั่วคราวมาถ่ายทอดสดรับบริจาคช่วยเหลือด้วยแล้วก็มีช่างยนต์ฝีมือดีที่มีอยู่ทั่วประเทศจะเดินทางมาเพื่อหาวิธีช่วยเหลือคุณฟรีๆเลยบางคนบอกว่านี่คือสโลแกนใหม่ เราจะไม่ทิ้งใครเอาไว้ที่ปั๊มเพราะว่าคุณยังไม่ได้เติมเงินปั๊มก็ยังไม่ได้ตังค์บางคนบอกเห็นแบบนี้จะขำก่อนหรือว่าสงสารก่อนดีบางคนก็บอกว่าโอ้โหเด็กปั๊มน่ารักมากๆเข้ามาช่วยเหลือกันทุกคนเลยแล้วก็มีคอมเมนต์ค่ะพูดถึงคาวาซากิเนี่ยรุ่นนี้นี่เป็นทุกคันเลยไม่รู้เป็นอะไรเปิดฝาน้ำมันยากยากบางคนก็บอกว่านี่แหละคือแบบว่าคนไทยแท้ในสังคมไทยจะเป็นแบบนี้แทบจะทุกคนเลยปั๊มน้ำมันก็บอกว่าเป็นทุกอย่างให้แล้วแล้วก็ปั๊มที่ไปจอดอยู่เนี่ยคือบางจากสาขาพหลอยู่ข้างๆตึกเพอของพฤกษาอยู่ระหว่างพหลโยธินห้ากับพหลโยธินเจ็ดนี่แหละพนักงานสาขานี้น่ารักทุกคนนะจ๊ะบางคนบอกว่าถ้าไม่ใช่คาวาซากิแท้ฝาน้ำมันจะเปิดง่ายแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคาวาซากิแท้แล้วก็ฝาน้ำมันเปิดแบบนี้แน่นอนเรียกว่าจะเติมน้ำมันทีวุ่นวายได้ทั้งปั๊มเลยจ้ะบางคนก็บอกว่าคาวาซากิเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกรุ่นเลยฝาถังเนี่ยเปิดเติมน้ำมันยากยากบางคนก็บอกว่านี่แหละเจอน้ำใจคนไทยของแท้น่ารักทุกคนใจดีแล้วก็บริการให้เลยโอ้โหเหมือนกับว่าทั้งปั๊มเนี่ยมาช่วยลุ้นกันหมดเลยบางคนบอกอุ้ยต่างชาติคนนี้หน้าตาหล่อจัง <laughs> คิดเหมือนกันเลยบางคนก็บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้นะจะเจอได้คือคนไทยทุกคนในเวลามีอะไรจะร่วมกันมีน้ำใจแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือกันเลยเห็นแล้วแบบน่ารักมากๆที่สำคัญอยู่ในเมืองไทยรับรองความปลอดภัยจะสูงมากๆค่ะเพราะว่าคนไทยจะช่วยเหลือทุกๆอย่างเลยบางคนก็บอกว่าถ้าเป็นฉันนะฉันไม่เลือกหรอกคาวาฉันขี่เวฟดีกว่าเริ่มตั้งแต่แรกก็จบละง่ายดีบางคนก็บอกว่าเคยเหมือนกันเปิดฝาน้ำมันไม่ออกเด็กปั๊มมาช่วยหยอดน้ำมันลงรูนิดนึงอ้าเปิดได้เลยดีใจมากๆบางคนก็บอกว่าเราขับรุ่นเนี้ยเรายังไม่รู้เลยนะว่าต้องหยอดน้ำมันลงไปถึงจะเปิดได้ง่ายอ่ะแต่เด็กปั๊มเนี่ยเขารู้กันหมดเลยนะบางคนบอกอยู่ไทยนานๆจะได้เห็นอะไรอีกเยอะเคยเป็นครั้งหนึ่งเหมือนกันรถตากแดดตากฝนอยู่ดีๆก็เปิดฝาน้ำมันไม่ได้คนที่ปั๊มก็ช่วยกันนำน้ำมันมาหยดใส่ตอนนั้นน่ะตกใจมากเฮ้ยจะมาหยดใส่ฝาถังน้ำมันได้ยังไงเดี๋ยวก็เสียหรอกไปไปมาสุดท้ายเปิดได้ว้ายรู้สึกว่าเราคิดผิดไปนะเนี่ยต้องขอบคุณทุกๆคนที่มาช่วยเราเลยบางคนก็บอกว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นคะทำไมฝาน้ำมันถึงเปิดขึ้นไม่ได้แต่ว่าเห็นแล้วแบบดีใจแทนจังเลยอะคนไทยทุกคนมาช่วยเหลือกันแม่ตัวเราเองก็เที่ยวมาหลายประเทศแล้วนะแต่ยังไม่เคยเจอคนประเทศไหนเนี่ยใจดีเท่ากับคนไทยเลยบางคนก็บอกว่านี่แหละพบเจอได้ที่เมืองไทยเท่านั้นนะเพราะว่าคนไทยเราใจดีเสมอแล้วก็เต็มใจจะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวทุกชาติแล้วก็ทุกๆคนไม่เว้นแต่นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคนไทยถ้าเกิดมีโอกาสช่วยเหลือกันได้เมื่อไหร่แล้วก็พี่ไทยจะช่วยกันทันทีบางคนก็บอกว่าบิ๊กไบค์เนี่ยจะมีจุดอ่อนนิดนึงจ้ะรูตรงฝาเนี่ยถ้าเกิดรูตันจะเป็นสุญญากาศเลยดูดฝาถังเอาไว้แล้วก็เปิดไม่ได้เพราะฉะนั้นจะต้องเอาลมดันเป่ารูเล็กๆตรงบริเวณฝาถังน้ำมันก่อนบางคนบอกว่าที่เปิดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเอามอไซค์จอดตากแดดตากฝนก็จะเป็นแบบนั้นครับ ผมเองก็เป็นเหมือนกัน บางคนบอกโอ้โห เดี๋ยวนะ คนช่วยเยอะมากๆ รออีกแป๊บเดียวเดี๋ยวมีกู้ภัยมาแน่เลย เห็นแล้วแบบรู้สึกปลื้มใจจังเลยเนอะคนไทยเราเนี่ยเรียกว่ามีจิตวิญญาณของความอยากที่จะช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ แล้วก็ช่วยโดยที่ไม่ต้องมีใครมาร้องขอเลย เห็นแล้วแบบว่าแฮดีใจจังเลยเนาะ บางคนบอกว่านี่แหละเป็น signature ของคนไทยเลยนะ โดยทีเคก็มาตอบเลยนะบอกว่ารักน้ำใจคนไทย รักรอยยิ้มของคนไทยได้อยู่ใกล้ๆ แล้วก็มีความสุข ขอบคุณคนไทยทุกคนมากๆเลยที่มาช่วย ถ้าเกิดไม่มีคนมาช่วยแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเติมน้ำมันยังไง ส่วนเฟลข้อค่ะเป็นต่างชาติก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าค่อนข้างจะเป็นแบบนี้นะ เหมือนกับเป็นมาตรฐานในเมืองไทยเลย คนไทยทุกคนพยายามที่จะช่วยเหลือ ฉันก็เคยเจอเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นนะฉันเจอแค่ฝนตก และอยู่ดีๆก็มีคนมายื่นร่มให้ ฉันรู้สึกประทับใจมากๆเลย นี่คือสิ่งดีๆที่ฉันได้รับระหว่างที่มาเที่ยวเมืองไทย ส่วน แทรเตอร์ค่ะบอกว่าฉันเป็นต่างชาติที่มาอยู่เมืองไทย เท่าที่สัมผัสมาคนไทยส่วนใหญ่ใจดีมากๆ แล้วก็ชอบช่วยเหลือคนที่มีปัญหา โดยที่เขาจะไม่ถามเลยสักคำนะ คือเข้ามาด้วยรอยยิ้ม แล้วก็เต็มใจจะช่วยเลย บางคนค่ะก็บอกบอกว่าเราก็เคยช่วยชาวต่างชาตินะ เขามาเช่ารถที่เมืองไทย แต่ว่าเปิดฝาถังน้ำมันไม่ได้ แบบนี้แหละ และพอเจอนะทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเรียกว่ากรูกันเข้ามาช่วยหมดเลย ซึ่งจริงๆเนี่ยจะเป็นต่างชาติหรือว่าคนไทย เวลามาอยู่เมืองไทยเนี่ยจะกลายเป็นนิสัยแบบนั้นเหมือนกันเลยนะ วันนั้นเนี่ยมีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติมาช่วยเหลือกันหมดเลย เห็นแล้วแบบดีใจจริงๆ บางคนก็บอกว่าคาวาซากินี่เห็นกันเป็นเยอะมาก ไม่รู้ว่าทำไมถังน้ำมันเขาถึงเปิดยากขนาดนั้น นี่แหละคาวาซากิของแท้เป็นอะไรก็ไม่รู้ คือเป็นแทบทุกตัวแล้วก็ชอบล็อกเองตลอด บางคนบอกว่าเห็นแล้วแบบว่ารู้สึกปลื้มใจจังเลยอะเหมือนกับว่าคนไทยเราเป็นเจ้าบ้านที่ดี เวลาทำแบบนี้ต่างชาติก็พูดถึงแล้วก็ชื่นชมคนไทยไม่หยุด แบบนี้แหละถึงเป็นจุดดึงดูดที่ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมมาเที่ยวเมืองไทย เห็นแบบนี้แล้วดีใจมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงบ้างที่เห็นเหตุการณ์แบบนี้ คนไทยเนี่ยชอบช่วยเหลือตลอดจริงๆ โดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทนเลย มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างอย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ แล้วก็ใครเคยไปใช้บริการปั๊มน้ำมันบางจากที่อยู่ใกล้ๆอนุสาวรีย์บ้าง มีอะไรประทับใจอย่าลืมมาเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะ